คือไงเร็วแท้น้องกินเต็ม
ไม่รู้
โอ้เก็บกินได้แล้วนี่เนาะไปแกงจืดได้แล้ว
เก็บเลยเหรอ
นี่ค่ะ ลูกเยอะมากเลย น้องกินเต็มครับ สวัสดีครับค่ะน้องกินเต็มเจ้าเก่าเนาะค่ะเนาะจากช่องพุทธเกษตรHomdin Channel ค่ะกับปาตันเนาะค่ะ มื้อนี้เช้าๆบรรยากาศดีดีเนาะค่ะอากาศก็เย็นสิพามาเลาะ สวนผักค่ะ ไป น้องกินเต็มสิพาเบิ่งสวนผักเนาะค่ะเนาะ
เขาเพิ่งรู้นะว่าดอกบัวทำสร้อยคอได้
อะไรนะ
เขาเพิ่งรู้
ว่า
ดอกบัวมันทำสร้อยคอได้
โอ้ดอกบัวเป็นไรนะ
มันมาทำสร้อยคอได้
ทำสร้อยคอได้
ใช่
จริงเหรอ โอ้เพื่อให้เบิ่ง ดอกบัวก่อนเนาะค่ะเนาะ สาวๆก็ดอกบัวในสาเฮาก็สวยค่ะนี่ค่ะ ดอกบัวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ
รู้ไหมในคิ้วขอทำยังไงถึงได้ ก็คือยึกยึกลงเลย
แล้วอันนี้ผักยังน้องกิติม
คือรถ
ผักชูรส ค่ะมีหลายอย่างเนาะค่ะสวนเฮานี่กะ มะละกอ
มะละกออันเนี้ย
ต้นเล็กๆแต่มีลูกให้เรากินเห็นไหม
อันเนี้ย
ต้นเล็กๆก็ลูกดกเจ้ะ
อันเนี้ย
แล้วเก็บเป็นไรอะไรเนาะค่ะเนาะแล้วสับนี่อันนั้นต้นนี้ยัง
อันเนี้ย
ต้นลินฟ้า
อ๋อรู้ไหมในคลิปอ่ะจับบัวเขายึกยึกยึกลงอ่ะต้องตูดแล้วก็ปล่อยอ่ะ
เหรออ๋อ อ๋อดอกบัวเขาทำใช่ไหม
แล้วพอมันเป็นอยู่เขาลูดลูดลูดพางลงมา
เหรอ
วานเลย
อ่ะไปเราไปดูสวนผักเราดีกว่าเดี๋ยวมันจะสายเนาะ
มะนาว มะละกอ
มะละกอกำลังออกลูกมะละกอใหม่มะละกอใหม่กำลังออกลูกเนาะ
ทำไมมะละกอเล็ก อันนี้ก็มะละกอเฮ้ยมะกอก
ไปดูสวนผักเราก่อนดีกว่า
มะกอก
จ้ะเราไม่ได้ไปดูมะกอกต้นนั้นเนาะว่าลูกใหญ่ขนาดไหน
ใช่ ใช่เขามองจากนู่นแล้วแค่เห็นลง
เนาะค่ะนี่กับบักฮุ้งตัวนี้บักฮุ้งตัวนี้ก็ดกๆนะคะเนาะนี่ค่ะก็เก็บไปหลายเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
มาละกอ
หน่วยบอ ได้สวยมากแต่ว่ากรอบกรอบค่ะอร่อยค่ะนี่ค่ะ
มาตานมีมะละกอเล็กด้วย
ปลูกทุกอย่างที่กินได้เหลือก็ขาย
มีมะละกอเล็กเล็ก
ไป
มีมะละกอเล็ก
จ้ามะละกอเล็กยังไม่โตจ้าไปเลยจ้า
เข้ามาในสวนเล็กแล้ว
ลองกินเต็มมาสิไปพายเบิ่งมะกอก มะกอกน้ำเนาะค่ะเนาะ
ดิบๆนี่อะไรอ่ะ
ฮะ กะปุ๋ยคอกเด้ ยายปุ๋ยคอกมาใส่เนาะค่ะเนาะเขาใส่ปุ๋ยคอกเนาะค่ะเนาะแล้วเขาก็เอาเฟืองมากบเนาะค่ะแล้วเขาก็เอาเฟืองมากบที่หนองกินเต็มเขาใส่ปุ๋ยคอกแล้วเขาก็ใส่
มักชิดา
เฟืองมากบนี่ค่ะแล้วก็เปิดน้ำเนาะค่ะเนาะ
มาด้านมักชิดา มักชิดาดู
จ้ะไป
อันนี้คือมักชิดา
ป้าเดินข้างล่างดีกว่าเนาะค่ะ เพราะว่าน้ำเพิ่นแห้งแล้วเนาะค่ะเนาะถ้าสิยางข้างล่าง โอ้ยลมก็แห้งๆเนาะค่ะเนาะเสาร์นี้ลมแห้งมาหลายมือเนาะค่ะ นี่ค่ะ ป้าน้องกินเต็มปะ โอ้ป่วยเครือเดียยายก็ตัดไปแล้วนี่ค่ะ นี่น้ำเพิ่นก็บกเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะน้ำลดเบิดแล้วแห้งแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวเฮาก็สิได้ ให้ดินแห้งๆกว่านี้เฮาก็สิปลูก ฟักทองแหน่ แตงแหน่ บวบแน่ค่ะ
มาแล้ว
ซับๆกันไปเนาะจ้ะเนาะเราจะได้
ได้เอ๋
เดี๋ยวก็สิได้กินทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะค่ะ มีอย่างละเล็กละน้อยผสมผสานกันไปเนาะค่ะสวนของเรา
ว้าจะ
นี่ค่ะนี่ก็กล้วยไม้ของเรา ค่ะ
กอดกล้วยใหม่
อากาศก็เย็นเหมือนเดิม
ตอนที่
ค่ะ
เราผ่านมาทำเห็นกล้วยตัวหนึ่งมันเหี่ยวเหี่ยวอ่ะ
ไหน กล้วยเหรอ
ใช่มันตัวเล็กอ่ะ
เหรอเราไม่ได้รดน้ำมัน
กลางๆอ่ะ
เหรอเดี๋ยวค่อยเอาไปรดน้ำวันนี้จะรดน้ำเนาะเปิดสปริงเกอร์เนาะ
แล้วเราก็เดินรถตามสายยางด้วย
จ้ะ จ้ะ เจอยัง
รอแล้ว
โอ้ยมีคนเก็บไปกินแล้วเนาะกินเต็ม ใครเก็บไปกินแล้วเนาะประกอบพวกใหญ่ๆของเฮาน่ะเนาะ
น่าจะเขาเดินมาทางนี้เห็นเราถ่ายคลิปอยู่หรือเปล่า
เออโอ้
อาจจะเป็นลุงอาม
เหรอหรือว่าพี่สายป่าน
หรือ ยายหรือว่าพี่ปอ
ไปเก็บไปกินแล้วเนาะไม่เป็นไรเก็บไปกินไม่แก่แล้วก็เก็บไปกินได้ ไหนดูซิว่า
อันนี้
อันนี้ พวงไม้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะกะ
ข้างบนด้วย
ดกอยู่เนาะค่ะนี่ลูกน้อยๆเพิ่นก็หลายๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ โอ้ยลมก็แห้งเนาะค่ะเนาะ
แรงแรง
ค่ะลมแรงมากเลย ค่ะ มะม่วงสิติดบ่บ่มะม่วงดอกต้นเดียวนี่สิติดบ่เนาะลมแห้งปานนี้ล่ะ
ค่ะ
เนาะค่ะบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศ ท้องฟ้าเฮากะนี่ค่ะ สดใสค่ะ ลมก็แห้งค่ะ นี่ค่ะก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะตอนเช้าๆบรรยากาศแจ่มใสดีแห้งค่ะ
ตอนนั้นทำจีนตอนนั้นทำจีนมะยมอ่ะเปรี้ยวมาก
อากาศเย็นค่ะ ไป มะยมก็เปรี้ยวอยู่แล้วแหละอ่ะ
ออกด้วย
มะยมเปรี้ยวเนาะอ่ะไปเราไปดูแปลงผักกันดีกว่า
แป้งผักแป้งเอ้า
จ้ะเอาเดินหน้าสิจ้ะ
กล้วยทับทิมขวดใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้ว
อ้าวกล้วยทับทิมขวด
อันนี้แห้งเนาะเราไม่ได้เปิดสปริงเกอร์
กล้วยทับทิมอย่าขวด
ไป นี่ค่ะ บรรยากาศ
นั่งตรงกับคุณนุ๊ก
เศร้าๆของเฮาก็ดีลมพัดก็แห้งดินก็แห้งเนาะน้องคิดเต็มเนาะ
อะไร
โอ้ยมะม่วงนั่นออกดอกนิดหน่อยเดี๋ยวไปดูใกล้ๆสิ
อ๋อเหรอ
มะม่วงนั่นเห็นบ่
ไม่เห็นเลยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ้านาย เออมะม่วงยังเอาหูบ่
ขมิ้น
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
มะม่วงมันขุนสี
อะไร เฮ้ยฉันชอบดิ
มะม่วงอร่อยซะด้วยสิออกดอกออกดอกค่ะไม่ค่อยดกมากนะคะเนาะแต่
ฉันชอบกินด้วย
ใช่แล้วนี่ค่ะ
มันชอบ
ใช่มันอร่อย เปรี้ยวอมหวานได้ไหม นี่ค่ะ
อุ้ยมาดาต้นนี้ก็มีดอก
ออกช่อเล็กหน่อยนะคะโอ้ยลมแห้งผลเนาะค่ะเนาะค่ะ
มาดาต้นนี้ก็มีดอก ดอกสองต้นเลย
กำลังออกดอกเนาะค่ะเนาะมันขุนสีเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเขากำลังเตรียมออกดอกเนาะค่ะ มีหวังแล้วจะได้กินมะม่วงเนาะ ลมแรงมากเลยจ้า เฮาก็สิมาเบิ่งแปลงผักเฮาเนาะค่ะเนาะ ว่าผักเฮาใหญ่ส่ำใดล่ะน้องกิบเต็มยางไปเบิ่งทางนั้นถ้าปลูกผักเอ้ย
ผัก
ปลูกผักเนาะค่ะเนาะ
หอม
ไว้กำลังแต่
หอมคะน้าผักกาดเขียวเหรอ
เป็นต้นหน่อยอยู่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
ใช่
ก็เริ่มใหญ่แล้วล่ะ
แล้วแนะนำ อันนี้หอม
เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ
หอม
อันนี้หอมแบงเนาะค่ะเนาะ กำลังออกยังไม่งามมากเลย
คะน้า อันนี้คะน้าเหรอ
ใช่แล้วจ้าอันนี้
ต่อไปผักกาดเขียวเหรอ
คือแตงเนาะค่ะเนาะแตงใหญ่ผมปลูก
แตง หลังป้าตั้งก็มีนะ
ใช่แล้วนี่แตงปลูกใหม่เนาะ
ป้าตั้
นี่กำลังงามเลยค่ะ
งเกือบเหยียบ
กำลังขึ้น ว้ายเกือบเหยียบยายปลูกใหม่ เอาไป ดูข้างบนกันดีกว่า
ไปทางใหญ่
ทางนู้น
ไปแล้วไป
อันนี้ขนาดเนาะค่ะเนาะต้นน้อยๆไอ้กวางตุ้งค่ะ
คะน้า หอมผักกาดเขียว
กำลังแต่สีใหญ่เนาะค่ะเนาะไปน้องกินเต็มไป อึ๊บ หนึ่งสองสามเอ้ย เราก็มาหอดแป้งผักข้างบนเนาะค่ะเนาะ
ป้าตัน
แล้วเนาะน้องกินเต็มเนาะ อะไรจ๊ะ
ผมเห็นนกแก้วด้วยสีเงินเงินอ่ะ
นกแก้วเขาก็อยู่แถวนี้แหละนี่ค่ะ หอมเฮานี่หอมมาปลูกเก่าเนาะค่ะหอมเก่าหอมเขาปลูกไว้หอมแบงเนาะค่ะเนาะหอม
อัน นี้หอปลูกใหม่ อันนี้หอปลูกใหม่
ต้นหอมเฮาก็งามดีเนาะค่ะเนาะก็ขายไปละรอบนึงเนาะค่ะเนาะ
อันนี้หอปลูกใหม่
ค่ะแบ่งขายไปแล้วรอบนึงก็เขาก็โตเต็มที่แล้วเนาะจ๊ะเนาะนี่ค่ะ
แล้วตาเคยถ่ายคลิปขายของไว้
ยังไม่ได้ถ่ายเลย นี่ค่ะยายเราก็แบ่งไปขายหลายรอบหนึ่งก็ นี่ค่ะหอมเก่าปลูกเก่าเนาะค่ะเนาะอันนี้ปลูกใหม่ นี่ค่ะ ปลูกซับกันไปกับคะน้าเนาะค่ะ
คะน้ากับ
ปลูกทุกอย่างรวมๆกันไปนะคะ นี่ก็ปลูก ลงอันนี้ไว้เนาะค่ะเนาะผักกาดหอม ก็แบบนี้นะคะแต่เพิ่นโตเพิ่นก็สิสวยอย่างเพิ่นเนาะค่ะเนาะเฮาก็
กับ ผักขม กับผักขม
รดน้ำรดหยังเพิ่นเพิ่นก็ฟื้นเพิ่นก็
มาตามดู
นี่ค่ะ
มาตามไป ว่าหนอนสวนทำ
ค่ะ
ด้วย
นี่ค่ะ
คลิปนั้นมาตามว่าหนอนใจร้าย มาจิ้มตัวทำมาจิ้มสวนป้าตันเลย
ก็นอนใจละ ผักปะตาก็มีหนอนล่ะมีแต่หนอนใจร้ายเลยมากินผักป่าหมดแล้วนี่เห็นบ่ แล้วเฮาบ่ได้เฮาบ่มียาเนาะ
เนี่ย อันนี้แหวงไปครึ่งหนึ่งเลย
แบ่งไปครึ่งนึงนั่นแหละเนาะก็เฮาก็บ่ได้มีหยังเนาะค่ะ ก็แบ่งกันกินหนอนก็กินคนก็กินเนาะน้องกินเต็มเนาะจ้ะ ค่ะผัก ตู้ผัก ใบแมงลักเนาะค่ะเนาะใบกะเพราเฮาก็งามเนาะค่ะเนาะ ค่ะพอได้เก็บกินเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะบ่ต้องไปซื้อเพิ่นอันนี้ก็ต้นพริกขี้หนูเฮาค่ะ ต้นพริกขี้หนูใหม่ต้นมะเขือเทศเนาะค่ะเนาะกำลัง แต่ใหญ่เลยเนาะค่ะเนาะเอามาปลูกตอนนั้นเล็กๆนี่ค่ะเพิ่นก็เริ่มใหญ่แล้วต้นมะเขือเทศปลูกซับๆเป็นไป สลับสลับกันไปกับผักอื่นปนๆกันไปค่ะแล้วก็ได้กินเองเนาะค่ะเนาะค่ะ อันนี้ก็ผักกาดหอมค่ะเพราะกำลังแต่ใหญ่ เพิ่นออกค่ะเพิ่นเป็นเบี้ยอยู่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราก็สิแบ่งขยายออกปลูกแล้วค่ะผักกาดหอมค่ะ น้องกิ๊บเต็มก็ย่างเลาะ สวนค่ะ นี่ค่ะประมาณนี้เนาะค่ะสวนเฮา บรรยากาศ น้องกิ๊บเต้จะพาไปเบิ่งบวบ หน้าสวนเนาะค่ะเนาะบวบกับฟักเฮากะ ใหญ่ส่ำใดแล้วเนาะค่ะ โอ้ยบักนาวลูกนี่ซ้ำหน่วยสมด้วยน้องกิ๊บเต็ม
ใช่หมอ
คือใหญ่แท้
ไม่รู้ยายไม่เก็บ
เออยายบ่เห็นบันบางใบเนาะ ซ้ำหน่วยสมเลย ไป เบิ่งบวบกับฟักว่าใหญ่ พอได้เก็บหรือยัง
พอได้เก็บแล้ว
เหรอไปดูสิ
นี่แต่ของยายอันใหญ่
บ่ ไปดูไปดูไปดูกันไปดูกัน
ไม่รู้มันมีสองอันเลย
เหรอ
ไม่ใช่บัวกลางเดียว
ไง
อะไร
บวบกับลูกเล็กๆนี่ค่ะยายเก็บไปแล้วนะคะเนาะกับพ่อได้กินอยู่ค่ะ
ปากปาก นี่
บวบบวบบวบนี่ลูกเล็กๆอันนี้ฟักเนาะจ้ะเนาะไหน
นี่
โอ้ยฟักคือไงเร็วแทนน้องกินเต็ม
ไม่รู้
โอ้เก็บกินได้แล้วนี่เนาะไปแกงจืดได้แล้ว
เก็บเลยเหรอ
เดี๋ยวให้ยายมาเก็บดีกว่า โอ้ยนุ่นเอาเพิ่นเอาไว้พันเนาะเนาะค่ะเนาะ บวบบวบบวบยายเอาไว้เป็นพันเนาะค่ะใหญ่แล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเบลอเลยเอาไปต้องไปซื้อเม็ดมันมาใหม่ เอาก็ได้พันเถอะเนาะค่ะเนาะหน่วยใหญ่เนาะค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ นู่นอยู่ข้างในบวบเนาะค่ะ บวบบวบบวบนี่ค่ะแต่เก็บกินเรื่อยๆเนาะค่ะ บวบนี่ค่ะ แล้วน้องกินเต็ม มาแล้วมาจบคลิปดีกว่ามาสิเข้าบ้านละมา จ้ะอันนี้ หงต้นเล็กๆเพื่อกันหน่วยดกดกนะคะหน่วยเนี่ยต้นเล็กๆจ้ะนี่ค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
มะละกอต้นเล็กๆลูกเพื่อกันหลายแหก นี่ค่ะ ลูกเยอะมากเลย อันน้องกินเต็มเฮาจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะ จากก่อนจบคลิปนี่ฝากหยังเนาะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพุทธเกษตรHomdin Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไป
จ้าสวัสดีครับ จ้า บ๊ายบายจ้า